หากจะมองหาที่ดินแปลงสวยขนาดหนึ่งไร่ ใกล้ชุมชนย่านอ้อมใหญ่ พร้อมอยู่อาศัยและทำธุรกิจ ต้องแปลงนี้เลย เพราะแปลงนี้มีทั้งออฟฟิศ โรงงานขนาดเล็ก หรือโกดังเก็บสินค้า พร้อมทั้งห้องพักคนงาน และบ้านสองชั้นในแปลงเดียวกัน เรียกได้ว่าครบครัน ทั้งการทำธุรกิจและการอยู่อาศัย ห่างจากถนนเพชรเกษมเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร เป็นเส้นทางหลักในการเดินทางระหว่างกรุงเทพนครปฐม มีผู้คนอาศัยค่อนข้างหนาแน่น ที่ตั้ง ซอยวัดอ้อมใหญ่ ตำบลอ้อมใหญ่ อำเภอสามพราน นครปฐม ที่ดินแปลงนี้มีขนาด หนึ่ง ไร่ หน้ากว้าง ยี่สิบสี่ เมตร ลึก หกสิบเก้า เมตร พร้อมสิ่งปลูกสร้างดังนี้ หนึ่ง ออฟฟิศขนาด แปดสิบ ตารางเมตร ที่สามารถทำเป็นโชว์รูมหรือจุดแสดงสินค้าได้ สอง บ้านพักอาศัย สอง ชั้น สี่ ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ขนาด หนึ่งร้อย ตารางเมตร สาม ออฟฟิศหลังบ้านขนาด สี่สิบ ตารางเมตร สำหรับพนักงาน สี่ โรงงานขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร สามารถประกอบธุรกิจเล็กๆได้ ห้า ห้องพักคนงาน สี่ ห้อง ห้องละ แปด ตารางเมตร มีห้องน้ำแยก สาม ห้อง พร้อมไฟฟ้า สาม เฟส ถนนซอยกว้าง หก เมตร ตำแหน่งที่ดิน ไม่ไกลจากโรงเรียนยอแซฟอุปถัมภ์และฟาร์มจระเข้สามพราน เมื่อเทียบราคากับประโยชน์ใช้สอยในปัจจุบัน ถือว่าคุ้มค่ามาก และยิ่งคุ้มค่าขึ้นไปอีก เมื่อเทียบกับศักยภาพที่ดินที่จะพัฒนาต่อไปในอนาคต เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง แปลงสวยแปลงนี้ สนใจนัดชม หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ คุณภาค ศูนย์ เก้า ห้า หก หนึ่ง เก้า ห้า เก้า ห้า หก หรือแอดไลน์ตามเบอร์ได้เลย ทางเรามีทีมงานที่คอย support เรื่องสินเชื่อ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าด้วยนะคะ